ชาโต้ไวลิปทิน ลาบิโอเต้ Beauty and Co Your Glow Your Story ช่วงที่ผ่านมาทั้ง สาม ทีมได้นำเสนอภาพถ่ายของตัวเองที่แตกต่างกันไปทั้ง สาม อารมณ์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดสิน โดยรายการจะประกาศคะแนนพิเศษจากช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นอันดับแรก
เอาละเพราะฉะนั้น ผมจะทำการประกาศทีมที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สองก่อน ซึ่งจะได้คะแนนเพิ่มไปอีกห้าเหรียญ
ครับ
โอเคไหมฮะ และนะฮะทีมที่ได้ ยอดไลค์ เป็นอันดับสองและจะได้คะแนนเพิ่มไปห้าเหรียญคือ ทีมบีครับ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยจริงเหรอวะเนี่ย
มันเกินความคาดหมายมากค่ะ
ใจชื้นนะ เก็บมาไว้ในกระเป๋าก่อน เล็กน้อยก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ใจเสียนะ
แป๊บนึงนะ โอนตังค์ให้เขาแป๊บนึง
คุณมีอะไรจะกล่าวถึงคุณมูฮัมหมัด มูฮัมหมัดแฟนคลับคุณ
Habibi thank you so much for buying for me my baby thank you thank you
ชื่ออะไรนะ
มูฮัมหมัด
มูฮัมหมัดฮาบิบี
จ้าฮาบิบี
มูฮัมหมัด เหลือทีม A กับทีม C ฮะ เหลือทีม A กับทีม C ซึ่งผมจะประกาศนะครับต่อไปคือทีมที่ได้ยอดไลค์จากโซเชียลมีเดียมากที่สุดคือ ทีม A นะครับ เพราะฉะนั้นทีม A นะครับได้คะแนนเพิ่มอีกสิบเหรียญ
ก็คุ้มค่ากับที่เราซื้อบูธไป
เราแพ้ เอ ไอ แค่นั้นเองค่ะ พวกเราไม่ได้แบบแพ้ยอดไลค์คือมันไม่นำมาส่งให้เรา ไม่น่ารักเลย
แต่อันนี้เป็นเพียงแค่เป็นคะแนนบวกเพิ่มแต่คะแนนหลักจริงๆอยู่ในมือของคุณทั้งหนึ่งร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปครับเราจะมาวัดกันว่าทีมไหนที่มีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะฉะนั้นคนดูทั้งหนึ่งร้อยคนครับถ้าพร้อมแล้วมาหยอดเหรียญได้เลยครับเชิญครับ
เอา คิว อาร์ code มากันเลยค่ะเปิด คิว อาร์ code เลยค่ะ
ความรักความ
แล้วเหมือนขอทานเลย
อย่างน้อยอะเราก็ได้ได้คนในโซเชียลมาแล้วแต่คน กลุ่มนี้ เขาจะชอบหรือเปล่า
เอาจริงๆก็วัดกันตรงนี้แหละค่ะสุดท้ายแล้วคือคนในห้องส่ง สำคัญ
นะคะเปิด คิว อาร์ code
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไปไกลฮะทีม A ไปก่อนแล้ว ทีม A สองฮะ แม่ทีมทีมทีม C ฮะ ทีม C ครับเอาละ
เรายังไม่ได้จากคนดูเลยนะ
เสียวๆละ เสียวๆ
โอเค เฮ้ย
ไปยืนสิ
เฮ้ยทีม C มาเว้ย
เราอะ
ทีม C
โอเค โอ้ย C มาเยอะเว้ย
ขอบคุณมาก
ไม่มาถึงเลยเหมือนโดนปิดกั้นน่ะปิดกั้นการมองเห็นน่ะ
มันแบบเฮ้ยมันเยอะหมดเลยอ่ะก็เลยแบบ เฮ้ยมันอาจจะมีสิทธิ์พลิกโผนะ
เกือบร้องไห้นะจริงๆแบบเฮ้ยจริงเหรอวะ
สายตาของคน เฉียบคมกว่า เอ ไอ
โอเคเอาปรบมือหนึ่งร้อยคนครับ ทีม ที่ชนะในภารกิจหลัก One Shot One Kill คือทีม C นะครับ ได้ไปทั้งหมด หกสิบสอง คะแนน โดยที่ไม่มีนะครับคะแนนพิเศษเลย
ทีมนั้นมันว้าวอะ รู้สึกว่าการชนะของเขาไม่ได้กังขาเรามากค่ะคู่ควร
ถามว่ามีผลไหม ได้มาห้าแต้มแล้วมีผลไหม
ต้องมูแน่ๆทีมโน้นมู แพ้แพ้มูถ้าไม่โดนปิดกั้นการมองเห็นน่าจะได้
ก็ขอบคุณมากๆนะคะจริงๆแล้วว่าเราก็ไม่ได้อยากแบบ จริงจังกับการแข่งขันมากแต่เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เราก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขกับการทำกิจกรรมของเรามากที่สุดเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะได้ผลตอบรับขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เออ โอเค เอาละครับงั้นก็หมายความว่านะฮะ ทีมที่มีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นก็คือทีม A และทีม C นะครับ ลอยลำเลยเข้ารอบชัวร์ๆแต่ว่าสำหรับทีม B นะครับจำเป็นจริงๆต้องให้ทีม A และทีม C โหวตหาคนออกนะครับหมายความว่าหนึ่งในสามท่านนี้ต้องมีคนออกจากรายการไปในวันนี้เพราะฉะนั้นเชิญทีม A และทีม C เข้าสู่ห้องโหวตครับเชิญครับ
ใครก็ได้ ไม่เป็นไร
ยากเลยอ่ะ
ไม่คือแต่ก็อยากให้อยู่ด้วยกันแหละ
ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้ว
เออ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เลือกใครวะ เราจะเลือกใครอ่ะแบบมันเลือกไม่ได้แบบ
ฉันบอกเธอตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะ ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
เป็นรายการแรกที่รู้สึกไม่อยากชนะเลยอะค่ะชัยชนะในรายการนี้รู้สึกเหงามากๆเลยค่ะ
ไม่โหวตใครอ่ะไม่อยากโหวตโหวตไม่ได้ก็จำแล้วก็คือเราก็ไม่รู้เรารีบนับมันพอหยดปุ๊บหันหน้าไปมอง
คุณเคยแบบ อกหักเลิกกับแฟนปะ ผมต้อง ต้องเจอความรู้สึกเนี้ยทุกอาทิตย์เป็นคนบอกเลิกเขาทั้งๆที่เรายังรักเขาอยู่
ไม่รู้จะยังไงก็ใช้วัดดวงเอา
อยู่ที่ดวงแล้วกันเราก็เลยให้แต่ละคนเป็นตัวแทนของแต่ละคนแล้วก็โอน้อยออกใครออกก็เป็นคนนั้นออก
โอน้อยออก
มาตรฐานสากลมากค่ะ
คือก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะแบบโหวตออกเลย อันนี้คือเราก็ หาทางเลือกที่มันแบบ ที่สุดแล้วของใจพวกเราเนาะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะต้องมี หนึ่งคนในทีม B ที่ต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากและพวกคุณก็เป็นเซเลบริตี้ที่เป็นคนคุณภาพจริงๆนะครับ ความเป็นสุดยอด content creator ของพวกคุณนั้นจะยังอยู่ในรายการนี้ต่อไปยาวๆแน่นอนเพราะฉะนั้นขอทีม B ครับ กระเถิบมาข้างหน้าหนึ่งเก้าครับ
ตึงดึง ไฟสปอร์ตต้องลงแล้ว
ผู้ที่ต้อง กลับบ้านไปก่อน ในคืนนี้ คือ
ก็ใจหายนะ ใจหาย เพราะว่าจริงๆ คือก็ต้องบอกว่าเราก็ทำเต็มที่
ลุ้น เพราะว่าคิดว่าสามคนที่อยู่ในทีมเราอ่ะคือทุกคนแบบมีสิทธิ์ที่จะน่าได้ไปต่ออะไรเงี้ย
คือมันเป็น moment ที่เราเหมือน เหมือนใจหายอ่ะ
หยาดพิรุณครับ
ทำไมอ่ะ ทุกคนช็อกเหรอ
ขอแสดงความเสียใจกับ คุณหยาดพิรุณด้วยนะครับ
ไม่ชอบอ่ะ ไม่อยากให้ไปอ่ะ แล้วหนูจะเด้งตูดใครอ่ะ ไม่อยากให้พี่หยาดออกอ่ะ พี่หยาดเหมือนแม่อ่ะแบบ เหมือนแม่อ่ะคิดถึงแม่อ่ะ
หยาดนี่ เป็นคนโปรดของเชียร์ในรายการนี้เลยนะ ตอนที่ เชียร์เลือกเลือกลูกทีมเข้ามาตอนตั้งแต่ อี พี ก่อนนะคะ หยาดก็เป็นคนแรกที่เชียร์เลือก
อ่าอันดับแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
เออคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะแบบช็อกกันอยู่อะไรคือคือไม่ใช่แค่หยาดหรอกหยาดว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่จะต้องออกจากรายการไปทุกคนก็ลำบากใจที่จะตัดสิน ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะกองเชียร์ทุกท่านนะคะ
และนี่คือคุณหยาดพิรุณครับ
เออเราก็พูดกันตลอดว่าแบบไม่อยากให้มีใครออกเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย จนมาถึงวันนี้เป็นตัวเองก็ ก็อึ้งอยู่เหมือนกันสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้คือคือประสบการณ์เนาะแล้วก็มิตรภาพที่ดีของทุกคน
สัปดาห์หน้ากับภารกิจที่ต้องทั้งว่องไว
ไม่ได้ไหม
ผมว่าเกมนี้มันอยู่ที่ดวงมากกว่านะ
สควอตหนึ่งสองสาม
สควอตหนอนดวงเฉียด
และอุปสรรคที่ว่าครับคุณผู้ชมคือ
และหวาดเสียว
โอ้โหตัวนี้เล่นยาก
คาริสากับโมจัดการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตยเป็นไงบ้างเตย อุปสรรคไหวเปล่าที่คาดไม่ถึง